สวัสดีครับณเดชน์นะครับ เดี๋ยววันนี้ณเดชน์จะมาสอนวิธีการกดโค้ดส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Infinix นะครับ ที่เราจะไว้ใช้ในการสั่งซื้อ Infinix Zero แปด i นะครับ ว่าเราจะต้องทำการอย่างไรถึงจะได้ส่วนลด แล้วก็จะได้ราคา ห้าพันสามร้อยสามสิบแปด บาท โอเค มาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าใครยังไม่มีแอป Shopee ให้เข้ามาโหลดก่อนนะครับ พิมพ์คำว่า Shopee แบบนี้ กดโหลดเสร็จสับปุ๊บ กดเปิดเข้าไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อคำว่า Infinix พิมพ์คำว่า Infinix นะครับ กดไปเลย แล้วมาที่ตรงนี้นะครับ Infinix Official Store กดเข้าไป อ่า จะมีรายการนะครับ นี่ที่บอกว่า Infinix Zero แปด i ราคาพิเศษ อ่า เดี๋ยวสิ ราคา ห้าพันสามร้อยสามสิบแปด บาท กดเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็จะมาหน้าในส่วนนี้นะครับ โค้ดลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตรงนี้กดเลยนะครับ เก็บโค้ด เราจะใช้ได้เมื่อไหร่ นี่นะครับ วันที่ หก ตอนเที่ยง วันที่ แปด ตอน หกโมงเย็น แล้วก็วันที่ สิบ ตอนเที่ยงนะครับ ถ้าใครพลาด สาม วันนี้ก็น่าเสียดายนะครับ สำหรับคนที่อยากซื้อนะ เพราะว่าราคามันพิเศษจริงๆ แล้วก็หลังจากที่กดโค้ดส่วนลดตรงนี้แล้ว ก็จะมีแนะนำเผื่อไว้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ก็เผื่อไว้ก่อนก็คือให้กลับมาที่หน้าแรกนะครับ ให้มาตรงนี้ Brand Discount นะครับ กดเข้าไป มันก็จะมีคูปองส่วนลดต่างๆนะครับ เผื่อนะครับ อันนี้เผื่อ เผื่อจะสามารถใช้เป็นส่วนลดแยกได้อีกนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราค่อยมาลองดู ใครยังไม่ได้กดก็เข้าไปกดนะครับ แต่ถ้ามันหมดแล้วก็คือหมดแล้ว <laughs> ก็หรือว่าถ้าหมดแล้วเรากดไม่ทัน แนะนำนะครับ ก็ลองไล่กดหาไปดูเรื่อยๆ อย่าง อย่างตัวนี้ Free Shipping อ่า ใครว่างก็เนี่ย มันจะมีส่วนลดก็เข้าไปกดไว้ หรือเมื่อกี้ที่ณเดชเจออีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือ Electronic Zone อันนี้นะครับ กดเข้าไป นี่ แล้วเราก็หาเผื่อมีโค้ดส่วนลดอะไรเราก็กดไว้ก่อนนะครับ กดเก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะสามารถใช้โค้ดอะไรได้บ้าง แล้วก็ราคาเราจะสามารถทำได้ต่ำกว่า ห้าพันสามร้อยสามสิบแปด บาทหรือเปล่า โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของณเดชน์ อยากให้ช่วยกันกดติดตามนะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือน เวลาที่ณเดชน์ลงคลิปใหม่ๆ ทุกคนก็จะได้ทราบก่อนใครนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจให้ณเดชน์ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ